ยอดคาถาเมตตามหานิยมคาถาคุณแผนหลวงพ่อกลวยสวดทุกวันก่อนออกจากบ้านจะมีแต่คนรักคนเอ็นดูผู้ใหญ่เมตตาเจราจาการค้าส,สำเร็จเงินทองไหลามาเทมาให้ตั้งนโมสามจบมองหน้าหลวงพ่อกลวยและคิดถึงบารมีของท่านหลังจากนั้นสวดพร้อมกัน อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤกษ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงมาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลกูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปาลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืม 9. ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตีอิติลีกันหาชูชะโกโมการุณาพุทธปาณีทายินดียะเอนดูเอหิการณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ บทเมตตามหมานิยมนี้ไม่ใช่เป็นเพียงบทที่ทําให้คนรักและคนหลงคนเอนดูแต่เป็นบทที่ทําให้การเงินไหลเวียนสพัดเงินทองไหลมาเทมาสวดทุกวันก่อนออกจากบ้านทําให้การเงินดีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ชอบและเป็นการเสริมบาร,รมีของตัวท่านเองโดยการแชร์ให้กับท่านอื่นและอย่าลืมเซฟไว้เพื่อสวดทุกๆวันถึงจะเห็นผลดีและบทสวดบารมีสูงๆของหลวงพ่อชื่อดังจะรวมอยู่ในช่องของเรา หากท่านต้องการได้บทสวดดีๆสามารถกด Follow เอาไว้ได้เลยครับ